หลังนักแสดงหนุ่มมาร์ช จุฑาวุฒิได้สูญเสียคุณแม่สุนันทาด้วยโรคมะเร็งตับในวัย หกสิบห้า ปี และมีพิธีสวดพระอภิธรรม และก็จะมีพิธีฌาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ บรรยากาศในงานสวดพระอภิธรรมนะคะ ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า มีเพื่อนๆนักแสดง ไอซ์ซึ ณัฐรัตน์ ฝน สนันทฉัตร ตัว เศรษฐวุฒิ โก้ วศิน เกลือกิตติ รวมถึงปันปัน สุทัตตา และอีกมากมายมาร่วมงานค่ะ
โดยมาร์ชนะครับเผยว่าคุณแม่ได้ต่อสู้กับโรคนี้มานานเกือบ หก ปีนะครับเพราะว่าได้กำลังใจดีครับคนภายนอกจะไม่รู้เลยนะครับว่าคุณแม่ป่วยก็มีสัญญาณก่อนหน้านี้นะครับว่าท่านปวดหลังเวลาพูดจะเหนื่อยเลยพาไปส่งโรงพยาบาลครับได้มีการสั่งเสียนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ถือว่าได้ทำเต็มที่แล้วเรื่องที่ท่านเป็นห่วงหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของลูกสะใภ้ครับเพราะท่านอยากมีหลานด้านคุณพ่อก็เศร้านะครับก็จะดูแลกันต่อไปครับ
จริงๆพวกเรามามาแล้วก็พวกผมเนี่ยก็ก็ต่อสู้มานานสำหรับโรคมะเร็งที่ที่ที่มาม่าเป็นนะครับ ประมาณเกือบหกปีแล้วครับจริงๆก็มามาได้ไกลมากๆสำหรับสำหรับที่คุณหมอบอกนะคือถ้าใครอยู่อยู่ใกล้ตัวคุณแม่แล้วก็เคยเจอคุณแม่เนี่ยจะแทบไม่รู้เลยครับว่าว่า มาม่าเขาป่วยครับยกเว้นตอนช่วงที่เขาคีโมมีครับคือเอ่อก่อนก่อนก่อนหน้านี้มาม่ามีเริ่มเริ่มมีอาการปวดหลังนิดหน่อยแล้วก็ พอช่วงสัปดาห์สุดท้ายคือผมมีโอกาสแบบกินข้าวกับมาม่าแล้วก็เรารู้สึกว่าตอนเขาพูดแล้วเขาเหนื่อยดูเหนื่อยๆดวงตาแบบมีความเหลืองนิดนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มแบบเออเดี๋ยวไปไปโรงพยาบาลไปเช็คหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ผลมันก็เอ่อไม่ดีอะครับเขาก็ มี บางเรื่องที่เป็นห่วงอะไรเงี้ยครับแต่เขาก็เขาก็เอ่อได้ฝากไว้แล้วแล้วผมก็รับปาก
อืมใช่อันที่แบบมาโพสต์ในไอจีไหมว่ามาจะเป็นอย่างที่หม่าม้าหวังอะไรเงี้ย
ครับก็ก็ก็ใช่ครับหนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องเรื่องแบบเอ่อลูกสะใภ้หม่าม้าเนี่ยแหละจริงๆจริงๆหม่าม้าเขาก็เป็นคนแบบเอ่ออยากมีอยากมีหลานอยู่แล้วคุณพ่อก็เศร้าครับเศร้า ก็มันเหมือนคนอยู่ด้วยกันมานานนะครับยอมรับตรงๆแบบผมผมก็ผมก็เสียเสียหลักเสียศูนย์คือหม่าม้าเขาเป็นเหมือนแบบ เป็นแรงแรงขับในชีวิตผมตั้งแต่ตั้งแต่เด็กจนถึงวัยทำงานหรือทุกวันนี้แบบ ใช่ครับหม่าม้าเขาดูแลผมมาอยู่ในทุกช่วงทุกก้าวความสำเร็จของชีวิตนะครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ